3เคล็ดลับฟื้นฟูไตอย่างได้ผลนะคะ วันนี้ถึงแม้จะอยู่กับเมนูอาหารนะคะตำราต้านไตก็ตาม แต่มีเคล็ดลับมาบอกกัน 3 ข้อค่ะ เคล็ดลับข้อที่1นะคะอยากฟื้นฟูไตอยากมีค่าไตที่ดีขึ้น คุณต้องเรียนรู้ค่าไตระยะไตแล้วก็โรคร่วมของคนไข้ ถ้าเป็นตัวเองศึกษาให้เข้าใจเลยค่ะว่าโรคร่วมที่มีอยู่คืออะไรนะคะ แล้วเป็นไตระยะที่เท่าไหร่ มีค่าเลือดที่เกี่ยวกับอาหารอย่างไร เคล็ดลับข้อนี้ก็ช่วยคุณได้เยอะแล้วค่ะ แต่เคล็ดลับข้อที่2นะคะมีความเข้าใจเรื่องวัตถุดิบที่จะนำมาทำอาหารทำไมถึงกินได้ทำไมถึงกินไม่ได้นะคะ มีผลดีผลเสียกับไตเราอย่างไรนะคะ ส่วนเคล็ดลับข้อที่3ค่ะ รู้ทั้งหมดนะคะ ถ้าไม่ทำข้อนี้ก็ไม่มีการฟื้นฟูค่ะ คุณต้องลงมือทำค่ะ อย่างตั้งใจจริง ๆนะคะ แต่ไม่ต้องเคร่งเครียดมาก เพราะว่าเรามีทางให้เลือกคุณมากมาย แล้วก็สูตรต่างๆที่อาจารย์มีอยู่หรือความรู้ทั้งในคลิปในโพสต์ต่างๆ ช่วยคุณได้นะคะ3ข้อนี้เป็นเคล็ดลับง่ายๆ ในการฟื้นฟูไตนะคะ